ส้วมแตกห้างดังย่านลาดพร้าว ท่อน้ำพังอุจจาระทะลักใส่ร้านค้า กลายเป็นภาพสุดสะพรึง เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านลาดพร้าว เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยเหตุการณ์ดังกล่าวถูกบันทึกไว้ในคลิปวิดีโอที่กำลังเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ แสดงให้เห็นภาพสุดช็อกของสิ่งปฏิกูลจำนวนมาก ที่ไหลทะลักลงมาจากท่อน้ำบริเวณเพดานห้าง สร้างความตื่นตระหนกให้กับทั้งผู้ประกอบการร้านค้าและผู้ที่อยู่ในพื้นที่นั้น จากคลิปวิดีโอที่ถูกแชร์ในแฟนเพจ Facebook บิ๊กเกรียน สิ่งที่ผู้คนได้เห็นคือมวลอุจจาระและน้ำเสียที่ไหลออกมา จากท่อน้ำบนเพดานอย่างต่อเนื่อง ของเหลวสีเหลืองขุ่นไหลลงมาปกคลุมพื้นบริเวณโซนร้านค้า โดยเฉพาะร้านเสื้อผ้าที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด ทั้งเสื้อผ้าสินค้าและอุปกรณ์ต่างๆถูกน้ำเสียซัดเปียกชุ่ม เสียงตะโกนของพ่อค้าแม่ค้าในคลิปเต็มไปด้วยความตกใจ หลายคนพยายามขนย้ายสินค้าอย่างเร่งด่วนเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายเพิ่มเติม แต่ความเร็วของน้ำที่ไหลลงมาก็ทำให้บางร้านไม่สามารถหลีกเลี่ยงความเสียหายได้ ร้านค้าในโซนดังกล่าว โดยเฉพาะร้านขายเสื้อผ้าได้รับผลกระทบโดยตรง สินค้าจำนวนมากถูกสิ่งปฏิกูลเปรอะเปื้อนจนไม่สามารถขายได้ ความเสียหายนี้ไม่เพียงแต่กระทบต่อมูลค่าสินค้า แต่ยังสร้างความสูญเสียทางจิตใจแก่ผู้ประกอบการ ที่ต้องรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดฝัน ร้านค้าหลายแห่งต้องปิดชั่วคราว เพื่อทำความสะอาดและประเมินความเสียหาย บางร้านอาจต้องเสียเวลาหลายวันหรือหลายสัปดาห์ เพื่อฟื้นฟูกิจการ ขณะที่ลูกค้าที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวก็ต้องหนีออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วน เพราะเป็นเหม็นที่แผ่กระจายไปทั่วบริเวณ หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ เสียงวิจารณ์จากชาวเน็ตก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างล้นหลาม หลายคนแสดงความคิดเห็นในเชิงตำหนิการบริหารจัดการระบบน้ำของห้าง บางคนตั้งคำถามว่า ห้างควรรับผิดชอบความเสียหายต่อร้านค้าอย่างไร โดยเฉพาะสินค้าที่ไม่สามารถนำกลับมาขายได้อีก ตัวอย่างคอมเมนต์ที่น่าสนใจได้แก่ นี่มันห้างหรือโรงบำบัดน้ำเสีย ระบบถึงได้แย่ขนาดนี้ เสื้อผ้าที่โดนแบบนี้คงขายไม่ได้แล้วใครจะชดใช้ค่าเสียหายให้แม่ค้า เป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในห้างสรรพสินค้าระดับนี้เลย ดูคลิปแล้วเหมือนรู้สึกได้ถึงกลิ่นขมคอไปหมด เหตุการณ์นี้ได้จุดกระแสคำถามถึงมาตรฐานการดูแลระบบท่อน้ำและโครงสร้างของห้าง หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าห้างดังกล่าวมีการบำรุงรักษาระบบท่อน้ำอย่างสม่ำเสมอหรือไม่ เหตุใดจึงเกิดเหตุการณ์ที่สร้างผลกระทบอย่างร้ายแรงเช่นนี้ ในสถานการณ์ที่ระบบน้ำของห้างไม่สามารถจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความเสียหายที่เกิดขึ้นย่อมไม่ใช่แค่ในระดับตัวเงินเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อความเชื่อมั่นของลูกค้าและภาพลักษณ์ของห้างสรรพสินค้าโดยรวม ขณะนี้ร้านค้าหลายแห่งที่ได้รับผลกระทบกำลังรอคำชี้แจง และการดำเนินการชดเชยจากทางห้าง ว่าจะจัดการกับความเสียหายนี้อย่างไร ทั้งในแง่ของทรัพย์สินที่เสียหาย และในแง่ของการฟื้นฟูความเชื่อมั่นของลูกค้าที่อาจหวาดกลัวกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ เหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนสำคัญที่ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการบำรุงรักษา โครงสร้างพื้นฐานของห้างสรรพสินค้า โดยเฉพาะระบบระบายน้ำและระบบท่อที่ต้องได้รับการตรวจสอบ และซ่อมแซมอย่างสม่ำเสมอ หากเหตุการณ์เช่นนี้ยังคงเกิดขึ้นซ้ำในอนาคต มันอาจไม่ใช่แค่ผลกระทบต่อร้านค้าในพื้นที่ แต่ยังหมายถึงการเสียลูกค้าและความเชื่อมั่นในระดับองค์กรอย่างร้ายแรง เหตุการณ์ส้วมแตกในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเล็กๆ ที่จบลงด้วยการทำความสะอาดพื้น แต่คือสัญญาณเตือนถึงความสำคัญ ของการจัดการโครงสร้างพื้นฐานในห้างสรรพสินค้า หวังว่าทางห้างจะออกมาชี้แจงและดำเนินการอย่างเหมาะสม เพื่อคืนความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ประกอบการและลูกค้าทุกคน